5 4 3 2แสดง พี่เนอร์จีไมเนอร์กับเฌอมาร์ติน
ขี้แตก
ภารกิจ ทำอะไรลูกภารกิจอะไร
กรอกน้ำ
ภารกิจกรอกน้ำพูดดังๆเลย
ภารกิจกรอกน้ำ
ภารกิจกรอกน้ำมาร์ตินภารกิจอะไร
ภารกิจ
อะไร
นั่งเฉยๆอะไรมั่วมั่วมั่ว
อ้าว มาร์ตินกรอกน้ำนะครับเป็นหน้าที่หลักประจำบ้าน
ต้องปิดฝาปิ
แบ่งกันแบ่งกัน
ดเลย ปิดฝาเลยปิดฝาเลยปิดแน่นๆไว้เนอดูไว้
อ้าว
ปิด
พี่เนอร์แบ่งงานให้น้องแบ่งงานให้เฌอมาร์ติน
แน่นๆอย่างนี้ อย่าปิดมั่วปิดไม้เลย
อ้าว
อันนี้ใส่ตรงนี้
เอา มาร์ตินเอาที่พี่เนอร์กรอกเสร็จใส่ตู้เย็นลูก ไปหน้าที่มาร์ตินเอาใส่ตู้เย็น เอาไปใส่ตู้เย็นเอาไปทีละ2 ขวดก็ได้ลูก กินไปพี่เนอร์ก็พี่เนอร์ให้น้องใส่เลยลูกพี่เนอร์กรอกยังไม่เสร็จเลย
เอาไป
เร็วๆใส่ออกทั่วโลกนะนี่ดูดิทำดีๆ ท่านผู้ชมดูเป็นล้านเลยเนี่ย พี่เนอร์เอาน้ำมาให้น้องใส่ตู้เย็น พี่เนอร์ปีนี้อายุกี่ขวบพี่เนอร์
7 ขวบ
7 ขวบแล้วเหรอ มาร์ตินอายุกี่ขวบ
2
2 ขวบหรือ3 ขวบ
ไม่ใช่ 2 หรือ 1 2
ครับพี่น้องครับ ขั้นบ่สอนขั้นบ่บอก ลูกมันก็ เฮ็ดบ่เป็นแล้วเนาะเอาเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องสอนลูก
เย้
เดี๋ยวก็มีรางวัลลูกกรอกน้ำก่อนแล้วค่อยกินหนม
กรอกน้ำแล้วค่อยกินขนม
ใช่คนเรามันต้องมีรางวัล
แล้วก็เรียนดู
โอ้โหมาร์ตินเก่งอย่างเลยลูก นะครับที่บ้านผมก็กินน้ำกด จากจุดบริการน้ำดื่มของหมู่บ้านเหมือนกับครอบครัวอื่นนะครับ
คนเดียว
เอาขวดใหญ่ไปกดมาแล้วก็ มาแบ่งเป็นขวดเล็กกรอกน้ำดื่ม
เสร็จแล้ว
ไหนไปดูพี่เนอร์เสร็จยังโอ้มาตินเรียงสวยมากเลยลูก สวยไปดูดิไปดู นั่นไงยังไม่เสร็จนะ
ไม่ต้องมาฮ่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 าเดี๋ยวก็ด่าขึ้นเรื่อย
นั่งลงนั่งลง ไมเนอร์ก็โหดูน้องยังเลยเนี่ยดูดิคนดูเป็นล้านเลยเนี่ย เป็นพี่อย่าดูน้องเนี่ยมาร์ตินบอกพี่เนอร์นี่ไม่รักน้องอ่ะ พูดดิสไปเดอร์แมน โอ้โหสไปเดอร์แมน ชุดใหม่ใครซื้อให้มาร์ติน
ป้าอ้อย
ฮะ
ป้าอ้อยซื้อให้
ป้าอ้อยซื้อเหรอ
เอาเข้าตู้เย็น
ซื้อสไปเดอร์แมนอ่ะของพี่เนอร์ชุดอะไรอ่ะ
ชุดพี่สลีให้ชุดกีฬา
โอ้โหชุดกีฬาด้วยเหรอเสร็จยังพี่เนอร์เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
มา
ไม่เอาไป
มาร์ตินเอาไปใส่ตู้เย็นหน่อยลูก ไปมาร์ตินใส่ตู้เย็น โอ้สไปเดอร์แมนเก่งเว้ย เอาน้ำใส่ตู้เย็นด้วยพี่เนอร์ก็เก่ง
ถ้าป้าไม่อยู่ด้วยมาตินจะแกล้ง
นะมาร์ตินชอบแกล้งพี่เหรอลูก
ใช่
เวลาป้าไม่อยู่มาร์ตินแกล้งเหรอมาร์ติน
ใช่
แกล้งไงอะลูก
ใช่ด่า
ด่าเลยเหรอ
ด่าว่าไม่ขี้
ฮะ
ด่าว่าไม่ขี้
เหรอ
คนเดียวคนแล้วก็ชอบเล่นแรง
พี่มาร์ตินอ่ะนะ โอ้โหไหนป้าตรวจการบ้านดิเรียบร้อยยัง
นี่มาติน
ไหน โอ้โห สุดยอดปรบมือ ปิดตู้เย็นเลยลูก อ้าวไปนั่งที่เดิมนั่งข้างพี่เนอร์ อ้าว นั่งหันหน้ามานี่เลยลูก หันหน้ามาอ้าวพี่เนอร์เลยจะเล่นเพิ่งเล่นลูกโป่งไงลูกเสร็จแล้ว ลำลารายการที่ฝากกดติดตามอะไร
กดติดตาม
อะไรอีก
กด subscribe กดกระดิ่งกดกระดิ่ง
แล้วก็อะไรอีก
แจ้งเตือนกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด
อะไร
subscribe กดไลค์กดแชร์เฉยๆ
พูดดังๆหน่อยพี่เนอร์เอา กด
กดไลค์กดแชร์
อะไรลูก
กดไลค์กดแชร์
พูดชัดๆกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
อ้าวสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีหล่อๆเลยสวัสดีทั้งสองคนเลยสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับโอเคไปได้
มากวนหมาที่
เสร็จ อันนี้คือหน้าที่หลักของจีไมเนอร์ มาตินกำลัง เรียนรู้งานนะครับ ลูกชายผมสองคน ต้องสอนพี่น้องบ่สอนบ่ได้ ตามใจบ่ได้ เดี๋ยวเสียนยังบ่เป็น เดี๋ยวจะกลายเป็นพ่อแม่รังแกฉันลูกทำอะไรไม่เป็น วิถี kokkwaiparinya ครับพี่น้องครับอยู่แบบบ้านๆ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ